เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยบรรยากาศดีร่มรื่นท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ เงียบสงบเป็นสไตล์บ้านสวนครับ มีพื้นที่ สอง งานกับอีก ยี่สิบเจ็ด ตารางวา ตัวบ้านสวยสะอาดพร้อมอยู่เลยครับ เทปูนไว้ เยอะครับ เทลานปูนมาเยอะทำประโยชน์ได้อีกเยอะ ไม่เฉอะแฉะไม่เปื้อะเปื้อน ขายทั้งสดและผ่อนนะครับ แปลงนี้ นะครับ ภายนอกสวยสะอาดเหมือนใหม่ ภายในก็สภาพดีพร้อมอยู่ มีถึง หก ห้องนอนเลยครับ บ้านหลังใหญ่มาก สาม ห้องน้ำ สอง ห้องครัว มีครัวไทยกับครัวฝรั่งครับ จอดรถได้ สี่ห้า คันเลย เงียบสงบเป็นส่วนตัว แต่ไม่ไกลแหล่งความเจริญครับ ไม่กันดาร ใกล้ตลาดเซเว่นปตทแค่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเท่านั้นครับ ภายในตัวบ้านก็สวยสะอาดตามนี้ครับ กว้างใหญ่ห้องเยอะ เจ้าของขายกันเองครับ เป็นบ้านญาติของเจ้าของเองครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ญาติแอดมินนะครับ บ้านของเจ้าของของผู้ขายครับ แอดมินก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้ได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สนใจติดต่อเข้าโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย แปลงนี้อยู่บ้านโนนสิมาครับ ตำบลดอนตูมใต้ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เนื้อที่ สอง งานกับอีก ยี่สิบเจ็ด ตารางวา บ้านหลังใหญ่ หก ห้องนอนครับ สภาพใหม่ตามนี้ครับ ขายเพียง สองล้านเจ็ดแสน บาทเท่านั้นครับ ต่อรองได้ด้วยนะครับ ราคานี้ต่อรองได้ด้วย บรรยากาศดีเงียบสงบร่มรื่น รอบๆตัวบ้านก็เป็นสวนนะ เป็นสวนผลไม้ บ้านสภาพใหม่เลยทีเดียว เดินทางก็สะดวก ใกล้เซเว่น ใกล้ตลาด ท่านใดสนใจสายตรงเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ